สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SNKR TODAY นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาทำการแกะกล่องและพรีวิวรองเท้าวิ่งระดับท็อปจาก Nike นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะทราบกันดีแล้วว่าภายในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย รองเท้าวิ่งระดับท็อปของ Nike ก็คือ Nike Air Zoom Alphafly Next Percent นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องกันก่อนนะครับสำหรับ Alphafly Next Percent เนี่ยจะมาในกล่องสีขาวนะครับ ก็จะเป็นสีขาวทั้งหมดแล้วก็ตัดด้วยสีดำบนกล่องเนี่ยก็จะมาแบบ swoosh ที่ยังไม่เสร็จนะครับ ก็คือเหมือนเป็นเส้นขาดขาดอย่างนี้นะครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบ นี้เนี่ยทาง Nike ได้ใช้ swoosh แบบนี้เป็นหลักนะครับ ตั้งแต่รุ่น React Infinity Run นะครับ ก็มีการใช้ swoosh แบบนี้ แล้วก็มาในรองเท้ากีฬาในรองเท้าวิ่งหลายๆรุ่นของทาง Nike นะครับ ก็มีการใช้ swoosh ในลักษณะนี้ ตัวกล่องนะครับก็เขียนคำว่า Air Zoom แน่นอนว่ารุ่นนี้นะครับก็จะมีการใช้ระบบ Zoom Air เข้ามานะครับ แล้วก็มีการใช้ดีไซน์แบบใหม่ของคำว่า Air Zoom แบบนี้ด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับสำหรับ Alphafly Next Percent เนี่ยก็ยังคงเป็นแบบ Unisex นะครับ แบบเดียวกันกับ Vaporfly Next Percent ก็คือจะไม่มีการแบ่งผู้หญิงผู้ชายนะครับ ก็จะใช้ในรูปแบบลักษณะรองเท้าแบบเดียวกันนะครับ ตรงนี้เวลาเลือกไซส์นะครับ ก็ต้องดูให้ดีๆว่าเป็นไซส์ผู้ชายหรือไซส์ผู้หญิงนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็จะเป็น สิบ ยู เอส นะครับ ความยาว ยี่สิบแปด เซนติเมตรสำหรับผู้ชาย ส่วนไซส์ด้านล่างเนี่ย สิบเอ็ดจุดห้า ก็จะเป็นขนาดแบบเดียวกันนะครับ แต่เป็นไซส์ สิบเอ็ดจุดห้า สำหรับผู้หญิงนะครับ ตรงนี้ก็ต้องดูกันให้ดีๆ ด้านล่างกล่องไม่มีอะไรนะครับ ด้านข้างก็ยังคงมาพร้อมกันกับสัญลักษณ์ สาม แบบนะครับ ในแบบเดียวกันกับ Vaporfly Next Percent เนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ ก็คือซูทแล้วก็สัญลักษณ์ลู่วิ่งนะครับ แล้วก็ธงเส้นชัยนั่นเองนะครับ มีโลโก้ Nike ตรงนี้ ก็รุ่นนี้นะครับก็จะมาในสีขาว ซึ่ง Vaporfly Next Percent เนี่ยก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็มีซูทที่แตกต่างกัน ส่วนลักษณะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น Zoom X หลักๆนะครับของ Vaporfly Next Percent ด้านข้างก็จะมีโลโก้อะไรที่ค่อนข้างที่จะคล้ายกันหน่อยนึงนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาทำการแกะกล่องกันเลยนะครับว่ามีอะไรภายในกล่องบ้างสำหรับตัว Alphafly Next Percent นะครับ ก็ยังคงให้ถุงผ้ามานะครับ เป็นถุงผ้าเหมือนลักษณะเป็นแบบผ้าล่มนะครับ ตามลวดลายเนี่ยก็ดูแล้วก็คล้ายๆกับตัว Vaporweave เหมือนกันนะ แต่ว่าคงไม่ใช่ชนิดเดียวกันหรอกครับ ก็มีความโปร่งนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นซูทแบบบนฝากล่องนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะมีเขียนคำว่า Air Zoom แล้วก็เป็นซูทของ Nike นะครับผม จะเป็นแบบรูดเหมือนเดิม เป็นเป้สะพายนะครับ เอาละเรามาดูตัวรองเท้ากันดีกว่า และนี่ก็คือ Nike Air Zoom Alphafly Next Percent ครับผม สำหรับตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็ได้ถูกออกแบบมา เป็นรองเท้าวิ่งระดับท็อปนะครับ แล้วก็เป็นรองเท้าวิ่งที่หลายๆคนเนี่ยสนใจแล้วก็จับตามองกันเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่ง Alphafly Next Percent เนี่ย Nike ได้เปิดตัวออกมาเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ แต่ก่อนที่จะเปิดตัวเนี่ยรองเท้าคู่นี้เนี่ยเป็นประเด็นที่พูดถึงกันมากที่สุดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่คิปโชเก้เนี่ยใส่วิ่งทำลายสถิติตัวเองนะครับ วิ่งมาราธอนระยะมาราธอนได้ต่ำกว่า สอง ชั่วโมงนะครับ แต่น่าเสียดายที่ไม่ใช่เป็นสถิติแบบ Official นะครับ หรือว่าไม่ได้เป็น World Record ที่ต้องการบันทึกแบบ Official ขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ถือว่าสุดยอดมากๆสำหรับมนุษย์คนหนึ่งนะครับที่วิ่งมาราธอนได้ต่ำกว่า สอง ชั่วโมง และในวันนั้นเนี่ยคิปโชเก้ได้ใส่รองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับ ซึ่งในตอนนั้นก็จะมีปัญหาต่างๆมากมายนะครับ จนสมาคมหรือสมาพันธ์ของนักวิ่งระดับโลกเนี่ยก็ได้เข้ามาฟันธงกฎของรองเท้าต่างๆนะครับ นั่นก็คือจะต้องมีความสูงไม่เกิน สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มีแผ่นคาร์บอนได้แผ่นเดียวเท่านั้น ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย Nike ก็ได้ประกาศเปิดตัวแล้วก็เผยโฉมให้เห็น Nike Alphafly Next Percent นะครับ ที่มีดีไซน์เหมือนกันกับคู่ที่คิปโชเก้ใส่เลย แต่ว่าคนละสีเท่านั้นนะครับ คู่ของคิปโชเก้ใส่ก็เอาจริงๆก็สีคล้ายๆกับสีนี้นั่นเองนะครับ และสีนี้เนี่ยก็จะเป็นสีที่สองออกต่อจากสีดำตัดด้วยเขียวนะครับ สีนี้ก็จะเป็นสีที่ออกมาเพื่องานโอลิมปิกของกรุงโตเกียวนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีการประกาศเลื่อนไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาจัดในปีหน้านั่นเอง สำหรับสีนี้นะครับ ก็จะเป็นสีที่ค่อนข้างสวยงาม แต่ยืนพื้นด้วยสีขาวนะครับ มีซูทด้านนอกเป็นสีออกชมพูสดนะครับ แล้วก็ด้านในนี่ก็ออกเป็นสีเขียวน้ำเงินน้ำทะเลนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียว แล้วก็สีนี้นะต่างประเทศเนี่ยจะเรียกว่า watermelon นะครับ ถ้าใครเรียกสี watermelon ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่ามีการเรียกค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูเทคโนโลยีของตัวรองเท้านะครับ สำหรับ upper ของรุ่นนี้จะเปลี่ยนมาใช้เป็น Atom Knit นะครับ ก็คือเป็นผ้าถัก Flyknit นะครับ แต่ว่ามีการอัปเกรดขึ้นมานะครับก็จะมีความโปร่งมากขึ้นนะครับ สังเกตได้ว่าเราสามารถมองเห็นถึงข้างในเลยนะครับ ผมขออนุญาตนำกระดาษที่ดามรองเท้าออกนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเรามองเห็นนิ้วด้านในได้ชัดเจนมากๆนะครับ แล้วก็ตัวผ้าเนี่ยก็จะมีจับแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นเล็กน้อยนะครับตรงหลังเท้าเนี่ยก็จะเป็นผ้ายืดๆนะครับ ที่มีรูระบายอากาศค่อนข้างโปร่งมากเยอะมากนะครับผมสำหรับตัวลักษณะรองเท้าเนี่ยก็จะเป็นแบบ sock-like นะครับ ก็เหมือนสวมเข้าไปเลย แล้วก็ตัวลิ้นรองเท้ากับตัว upper ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดนะครับ ตรงส้นเนี่ยก็จะเพิ่มความแข็งแรงที่ heel counter เล็กน้อยนะครับผม แล้วก็ด้านในก็จะมีฟองน้ำบุมาให้นิดนึงนะครับสำหรับตรงเอ็นร้อยหวายตรงนี้นะครับ แล้วก็ใต้ข้อเท้าก็จะช่วยในเรื่องของการลดการเสียดสีเอ็นร้อยหวายด้านหลังนะครับ แล้วก็ตรงขอบของรองเท้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะบาง แต่ว่าก็มีความยืดหยุ่นนะครับ ตัวเชือกเนี่ยก็จะมี texture นะครับ มีการถักเวลามัดเชือกเนี่ยก็จะไม่หลุดง่ายนะครับ แล้วก็มีความเบาแล้วก็มีความโปร่งมากๆ ตรงลิ้นรองเท้าเนี่ยก็จะมีเขียนชื่อรุ่นอยู่นะครับผม Nike Air Zoom Alphafly Next Percent นะครับ มีสีสันที่สวยงาม ด้านบนเป็นสีขาว ด้านหลังตรงส้นนะครับ ก็มี Heel Pull Tab มาให้ด้วยนะครับผม สำหรับระบบของรุ่นนี้นะครับ ก็ยังคงใช้โฟม Zoom X เป็นหลักนะครับ ที่มีความนุ่ม มีความเด้ง แล้วก็น้ำหนักเบามากๆนะครับผม มาพร้อมกับแผ่นคาร์บอนด้านในรองเท้านะครับ ที่เต็มมาเต็มความยาวเท้าคาดอยู่ตรงนี้ และเสริมด้วย Zoom Air นะครับ คู่นี้ก็จะมาพร้อมกับ Zoom Air Pod ตรงหน้าเท้าแบบคู่นะครับ สองก้อนตรงนี้นะครับ ในสีของโอลิมปิกหรือสี Watermelon เนี่ยก็มี Zoom Air ที่เป็นคนละสีในข้างหนึ่งนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลย ด้านหนึ่งก็จะเป็นสีชมพู อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสีฟ้าตรงกับ swoosh ที่ใช้ด้านในกับด้านนอกนะครับ อ่า อันนี้ก็จะให้เห็น สีก็จะสวยงามมากๆนะครับผม พื้นชั้นนอกเนี่ยก็จะเป็นยางนะครับ ค่อนข้างหนาตรงช่วงบริเวณหน้าเท้านะครับผม แล้วก็ตรงส้นก็จะมียางอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโฟม Zoom X แบบเต็มๆ ก็ไม่แปลกนะครับที่จะมีการดีไซน์พื้นชั้นนอกแบบนี้ เพราะว่าการออกแบบของรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็จะเป็นการเน้นลงที่หน้าเท้าเป็นหลักนะครับ มาด้วย drop สี่มิลลิเมตรนะครับ จาก Vaporfly Next Percent เนี่ย drop อยู่ที่ แปดมิลลิเมตร คู่นี้ สี่มิลลิเมตรนะครับ ก็จะเน้นการลงปลายเท้ามากขึ้น เพื่อให้สัมผัสกับ Zoom Air คู่ที่วางมาตรงหน้าเท้านี้นะครับ เวลาเราเหยียบกดลงมาเนี่ย แผ่นคาร์บอนก็จะช่วยกด Zoom Air ตรงนี้อีกทีหนึ่งสำหรับใครที่เคยใส่รองเท้ากีฬาของทาง Nike นะครับ ที่มี Zoom Air ตรงหน้าเท้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็ถ้าเห็นไม่ผิดก็จะเป็นพวกรองเท้าบาสต่างๆนะครับที่มี Zoom Air ขนาดใหญ่ตรงหน้าเท้าเนี่ย การตอบสนองความพุ่งความเด้งเนี่ยก็คือทำได้ดีเลย แล้วก็น่าสนใจว่าในรองเท้าวิ่งเนี่ยจะพุ่งได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ในคู่นี้เนี่ยบวกกับโฟม Zoom X ที่มีความนุ่มมีความเด้งมากๆเนี่ย ก็น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับพื้นชั้นกลางเมื่อกี้ผมพูดข้ามเลยไปหน่อยนึงนะครับ เรื่องสีของ Zoom X เนี่ยคู่นี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นสีขาวซะทีเดียวนะครับ เราจะเห็นได้ว่าสีขาวก็จะเป็นส่วนตรงนี้นะครับ สีนี้ก็จะเป็นออกเหมือนแบบเขียวๆครีมครีมหม่นๆนิดนึงนะครับ เป็นขาวแบบหม่นๆ แล้วก็มาพร้อมกับความยับนะครับ เอกลักษณ์ประจำของโฟม Zoom X เลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของความเนียบของรองเท้าเนี่ยตั้งแต่ Vaporfly Next Percent แล้วนะครับ ก็ Nike ก็ไม่ได้มีความเนียบอะไรมากมายนะครับ เพราะว่ารองเท้าแข่งขันเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีความสวยงามอะไรมากมายนะครับ เน้นประสิทธิภาพ หลายๆคนอาจจะแบบเจองานไม่เรียบร้อยบ้างเลยนะครับ ก็ส่งผลต่อจิตใจอย่างเดียว แต่ว่าไม่ได้ส่งผลต่อประสิทธิภาพนะครับ ดูด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะให้เราได้สัมผัสแผ่นคาร์บอนชัดเจนนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยก็จะเขียนคำว่า Nike Fly Plate ไว้นะครับ ซึ่งต่อไปก็คิดว่าน่าจะเรียกแผ่นคาร์บอนในรองเท้าวิ่ง หรือว่าในรองเท้ากีฬาต่างๆของทาง Nike ว่าเป็น Fly Plate นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเต็มความยาวเท้า แล้วก็ในเรื่องของความโค้งเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า ยังมาในลักษณะรูปช้อนเหมือนเดิมของ Vaporfly Next Percent หรือเปล่านะครับสำหรับน้ำหนักของรุ่นนี้นะครับ ตามที่ลองชั่งดูอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบ กรัมในไซส์ สิบ ยู เอส นะครับ หนักกว่า Vaporfly Next Percent อยู่ประมาณ สามสิบสี่ กรัมนะครับผม เพราะว่า Vaporfly Next Percent สิบ ยู เอส ที่ผมเคยชั่งมานะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัม ต่ำกว่า สองร้อย กรัมนะครับ คู่นี้ก็จะมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าก็มีการเหมือนติด Zoom Air แบบคู่นะครับ เหมือนติดเทอร์โบเพิ่มขึ้นมาอีก เพื่อช่วยในเรื่องของการตอบสนอง แล้วก็ในเรื่องของความพุ่งนะครับ แล้วก็ตัว Zoom Air เองเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการรองรับแรงกระแทกได้ดีด้วยนะครับผม ก็น่าสนใจว่ารองเท้าระดับท็อปคู่นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวทาง SNKR TODAY ต้องขอใส่ไปวิ่งกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมารีวิวให้ทุกท่านได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่ใส่แล้วมีความรู้สึกเป็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์มาพูดคุยแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับผม คลิปวิดีโอแกะกล่องพรีวิว Nike Alphafly Next Percent คู่นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทาง SNKR TODAY ผลิตคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมานะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทาง SNKR TODAY ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ